สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ DK Auto Review ช่องที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์แบบเจาะลึก รีวิวตรงไปตรงมาและอัปเดตข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆ วันนี้เรามีรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ 2025 Isuzu KB มาดูกันว่ารุ่นนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มต้นกันที่ดีไซน์ภายนอกของ 2025 Isuzu KB ต้องบอกเลยว่าทาง Isuzu ออกแบบมาให้มีความดุดัน ทันสมัยและตอบโจทย์คนที่ชื่นชอบรถกระบะมากขึ้น กระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ให้มีขนาดใหญ่ขึ้น เพิ่มความดุดันด้วยไฟหน้าแบบเลดที่ให้แสงสว่างชัดเจนในทุกสภาพอากาศ พร้อมไฟส่องสว่างกลางวันแบบ Daytime Running Light เสริมความเท่ของตัวรถมากยิ่งขึ้น กันชนหน้าและฝากระโปรงหน้ามีเส้นสายที่ดูแข็งแกร่ง ให้ความรู้สึกถึงความแกร่งและพร้อมลุยทุกเส้นทาง ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่เน้นความโฉบเฉี่ยว มือจับประตูและกระจกมองข้างถูกออกแบบให้เข้ากับตัวรถอย่างลงตัว ในบางรุ่นยังมีการติดตั้งบันไดข้างเพื่อความสะดวกสบายในการขึ้นลง ล้อแม็กอัลลอยมีให้เลือกหลายขนาด ตั้งแต่ 17 นิ้วไปจนถึง 20 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยที่เลือกซื้อ ยางที่ใช้เป็นแบบ All Terrain ที่ช่วยให้การขับขี่ในทุกสภาพถนนเป็นไปอย่างมั่นใจ มาดูที่ภายในห้องโดยสารกันบ้าง 2025 Isuzu KB ถูกออกแบบมาให้มีความหรูหรามากขึ้น พร้อมด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยวัสดุที่ใช้ภายในมีคุณภาพสูงเบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้นั่งสบายยิ่งขึ้น ในบางรุ่นจะเป็นเบาะหนังแท้ที่มีระบบระบายอากาศและปรับไฟฟ้าได้ พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันที่สามารถควบคุมเครื่องเสียง รับสายโทรศัพท์หรือสั่งงานระบบต่างๆ ได้อย่างสะดวก ในส่วนของหน้าจอ Infotainment เป็นแบบจอสัมผัสขนาด 10 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเพื่อใช้แอปนำทาง ฟังเพลงหรือดูข้อมูลต่างๆ ได้อย่างง่ายดายระบบเสียงในรถถูกปรับจูนมาอย่างดี ให้คุณภาพเสียงที่คมชัดและมีลำโพงรอบคันเพื่อเพิ่มอรรถรสในการฟังเพลง อีกหนึ่งจุดเด่นของ 2025 Isuzu KB คือระบบความปลอดภัยที่ถูกพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น มีระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนจุดอับสายตา และกล้องมองภาพรอบคันที่ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ในบางรุ่นยังมีระบบ Adaptive Cruise Control ที่ช่วยปรับความเร็วอัตโนมัติตามสภาพการจราจร มาพูดถึงสมรรถนะเครื่องยนต์กันบ้าง 2025 Isuzu KB มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.5 ลิตรเทอร์โบให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้า และแรงบิด 450 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด หรือเกียร์ธรรมดา 6 สปีดขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบขับเคลื่อน 2 ล้อ และขับเคลื่อน 4 ล้อสำหรับสายลุยที่ต้องการความสามารถในการขับขี่บนเส้นทางทุรกันดาร นอกจากนี้ยังมีระบบช่วงล่างที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้นแต่ยังคงความแข็งแกร่งรองรับการบรรทุกหนักได้ดีโครงสร้างตัวถังแบบใหม่ใช้วัสดุที่แข็งแรงขึ้นแต่มีน้ำหนักเบา ช่วยลดอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันและเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ เรื่องของอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันก็ถือเป็นอีกจุดเด่นของ 2025 Isuzu KB เนื่องจากเครื่องยนต์ได้รับการพัฒนาให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น โดยอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 14-16 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าดีมากสำหรับรถกระบะในระดับนี้ สำหรับการบรรทุก 2025 Isuzu KB มีพื้นที่กระบะที่กว้างขวางสามารถบรรทุกของหนักได้มากขึ้น และยังมีอุปกรณ์เสริมให้เลือกเช่นฝาปิดกระบะแบบแข็งหรือแบบม้วนเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งาน ราคาของ 2025 Isuzu KB มีให้เลือกหลายระดับเริ่มต้นที่ประมาณ 700,000 บาทไปจนถึง 1,200,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชั่นที่เลือก ซึ่งเมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาดแล้ว ถือว่าคุ้มค่ามากเพราะได้ทั้งดีไซน์ที่ทันสมัยเทคโนโลยีที่ครบครันและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม โดยรวมแล้ว 2025 Isuzu KB เป็นรถกระบะที่เหมาะสำหรับทั้งการใช้งานทั่วไปและการบรรทุกหนัก ด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยภายในที่หรูหราและระบบความปลอดภัยที่ครบครันจึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะคู่ใจคันใหม่ หากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม DK Auto Review เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวรถใหม่ๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ